โอ้ มันยังไม่ได้
สวัสดีครับ
ยังไม่ได้ โอ้ย ขอถ่ายหน่อย
สวัสดีค่ะ
ขอถ่ายหน่อย
ครับสบายดีครับ
สำบายดีสู่ผู้สู่คนค่ะ
ที่เฮาได้เห็นอยู่ตรงนี้ก็ ถือได้ว่าเป็นเหตุการณ์ที่เป็น ปฐมเหตุเนาะเฮ็ดให้เฮา
ค่ะ
น่าจะมีกิจกรรมไปมอบ อุปกรณ์การเรียนหรือเสื้อผ้าให้เด็กน้อย
ค่ะ ถือว่าเป็นแรงบันดาลใจของเราก็ได้เนาะ
เพราะ แม่นๆจากเฮาครับ
ค่ะ
นางเอกหลายคนโดยเฉพาะนางเอกเสื้อดำๆเฮาไปเห็นอยู่ไสนี่
ค่ะ อันนี้อยู่ด่านลาวบาวค่ะ
ลาวบาวเนาะ
ที่ ช่วงที่เราไปเวียดนาม
เวียดนามมาครับ
ค่ะ เวียดนามกลาง
เฮ็ดให้เกิดผลในการ
เดินทางมา
เดินทางมา
ที่โรงเรียนบ้านนาส้างเหล็ก
แม่นหาของหาหยังไปให้
ค่ะ
แล้วก็จากเหตุการณ์บ้านนาส้างเหล็กนี่ก็ เกิดเอฟเฟกต์ ไปถึงโรงเรียนหลายโรงเรียนใน แขวงเวียงจันทน์ว่าที่เป็นนานิลนาทอง
ค่ะ
ครับแม้แต่วัดวาอารามเช่นบ้านโนนยางสินะ
ค่ะ
เฮาก็เป็นถือว่าเป็นกิจกรรมต่อเนื่อง ที่นี่ก็จะให้ดูว่า เฮาไปมอบอีหยังแน่นะครับ
นี่เป็นช่วงที่เราเตรียม
หน่วยงานใดไป
ซื้ออุปกรณ์ อันนี้เป็นชมรมข้าราชการบำนาญอำเภอเขาสวนกวางค่ะค่ะ
ตามไตเติ้ลบอกเนาะตามไตเติ้ลบอก
ค่ะ โดยการนำของท่าน
เฮาได้งบประมาณมาจากไส
อุดมกาสา งบประมาณนี่จากการบริจาคของ พี่น้องในชมรมแล้วก็จากเพื่อน
เฟซ
เฟซที่คือติดตามกิจกรรมของเราอยู่นะคะ
แม่น
มีใจ
เฮา
ที่เป็นกุศล
เฮ็ด VTR ประชาสัมพันธ์นำ
ค่ะนี่คุณชัชวาลคงหมวก
ครับ
อันนี้เป็นเพื่อน
ครับ
Facebook จากกทม
แม่นก็ซอยคือกันคุณจักรวาลก็
ค่ะ
ซอยแล้วก็เป็น ได้หลายคนละซอยกันครับ
ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านเนาะค่ะ ที่มีส่วนในการเฮ็ดให้เกิดงานบุญงานกุศลครั้งนี้นี่ทำบุญกับเด็กน้อยนักเรียนค่ะ
นะครับ ก็มี สมาชิกชมรมข้าราชการบำนาญไปหลายคนหลายท่านเนาะตามภาพที่เห็นนั่นละ
ค่ะ
แล้วส่วนหนึ่งที่ น่าสนใจอย่างยิ่งก็คือว่า มีพี่น้องทางคุณชาวบ้านเขาเจ้าก็ออกมา
ค่ะ
ออกมาต้อนรับขับสู่เฮา
เพิ่นดีใจตัวค่ะ
ดีใจคุยกับอาจารย์มณีวันอาจารย์มณีวันอาจารย์ต้อนรับเฮาบ่ดีโอ้ยสิได้น้ำหยังน้อให้อาจารย์กินให้คณะกินคือว่าโอ้ยมีบักพร้าวบ่ล่ะอาจารย์มณีวันคันมีบักพร้าวเอาบักพร้าวมาก็ได้เด้อพวละหน่วยหรือว่าพวละแก้วสองแก้วก็ได้
โอ้ยบักพร้าวน้ำหอมนี่
เฮาคิด เฮาคิดแบบว่า
คือสุดยอดละ
มันสิง่ายแต่ว่าเพิ่นก็สิกินยากจนเราส่วนที่หาบักพร้าวบ่ได้เนาะดีเฮาบ่ได้ทาย
ค่ะนี่คือน้องวิไลพรกับน้องพันนีค่ะเป็นเจ้าหน้าที่อยู่
แม่นอันนี้แม่ของเจนนี่นะครับ
เขต4ไปทำบุญกับเฮานำ
เสื้อสีเขียวแม่นก็ช่วงนั้นก็มีคนสนใจหลายเนาะไปนำกัน
นี่อาจารย์อรุณศรีกำลังพาเด็กน้อยเฮ็ดกิจกรรม
กิจกรรมเพิ่นแอคทิวิตี้ต่อ
ค่ะ ค่ะคุณแม่ดอกไม้
ครับไปไสก็เฮ็ดกิจกรรมนี้ละนะครับ
อาจารย์วิไลวรรณค่ะเด็กน้อยก็ม่วนเด้ค่ะเจอกับคุณครู
มีหยังแหน่ก็ที่เฮาไปมอบให้เด็กน้อยซื้อถุงมาใบหนึ่งเนาะ
ถุงผ้า
แล้วในหั้นมีปากกามีเสื้อพร้อมเด้
ค่ะ
มีเสื้อแต่บ่
มีเสื้อนักเรียน
มีเสื้อแล้วก็มีปากกามีดินสอมีตัวต่อ
อุปกรณ์ ค่ะ
ครับหลายอย่างนะครับได้เป็นถุงเลยนะครับถุงนั้นก็ราคาอยู่ประมาณน่าจะเกือบ500บาทนะครับ
ค่ะ
เกือบ500บาทก็ขอขอบคุณท่านประธานชมรมท่านอุดมกาสาที่เป็น
หัว
แห้งหัวเรือครับ
เรือใหญ่ ค่ะหัวเรือใหญ่
เสนอโครงการหยังขึ้นมาก็บ่เคยขัดข้องนะครับ
ค่ะ
ไปต่างประเทศก็ไปเอาเลยเอาเลยไปครับแล้วก็ทั้งคุณก็มีท่านแหลวคำประเสริฐนะครับให้เกียรติ
เจ้าของรีสอร์ทเจ้าของโรงแรมค่ะ
เจ้าของรีสอร์ทแหลวคำนะครับอยู่บ้าน
ทางไปเขื่อนน้ำงึม
บ้านหยังก็บ้านโพนหมีบ้านหยังประมาณนั้นนะครับก็ให้เกียรติมาต้อนรับขับสู่
ค่ะ บรรยากาศกับอบอุ่นค่ะคือเฮาบ่ได้ไปต่างประเทศนี่ล่ะค่ะ
มัน
พี่น้องพี่น้องบ้านนาส้างเหล็กที่ออกมารับเฮาก็คือพี่น้องอยู่ทางภาคอีสานเฮาล่ะค่ะ
แม่น มันภาษากันเดียวกัน
ค่ะ
วัฒนธรรมการปฏิบัติตนก็มันเป็นแบบเดียวกัน
ค่ะช่วงนี้เป็นช่วงที่ท่านประธานชมรมกำลังแจก
มันก็เลย กำลังมอบเนาะ
ค่ะ กำลังมอบอุปกรณ์ให้เด็กน้อย
มอบถุงอุปกรณ์การเรียนอยู่ในหันก็มีเสือนำแต่อย่างที่เรียนท่านแล้วนะครับเรียนไว้แล้ว
เด็กน้อยก็มีความสุขหลาย คุณครูมีอยู่ผู้เดียว
แม่น อาจารย์มณีวรรณ
คุณครู มณีวรรณจ้ะ
ครับ พอเราไปมอบปุ๊บนี่ทางนายบ้านกับทางส่วนศึกษาธิการเพิ่นก็มอบ ใบย่องยอให้เราเด้
ค่ะ ใบย้องยอเป็นใบประกาศ
ใบเกียรติบัตรใบขอบคุณ
เกียรติคุณค่ะ ประกาศเกียรติคุณ
แล้วก็ก่อนที่สิมอบเนี่ยเพิ่นอ่านพร้อมเด้
ค่ะ
มีโอ้มาจากสำนักงานศึกษาธิการ ประทับตาอย่างดีอ่านข้อความ ครับ
บ่ได้มอบซื่อๆค่ะค่ะมีการอ่านประกาศ
บ่ได้มอบซื่อๆครับ อ่านประกาศมีประกาศพร้อมนะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นนายบ้านเนาะ
ค่ะ
คือมันท่านศึกษา โอ้น่าจะเป็นท่านศึกษานะครับท่านศึกษา
ติค่ะ ศึกษาธิการของเขาติค่ะ
ประจำเมืองทุละคม
อืม
บ้านนาส้างเหล็กนี่อยู่เมืองทุละคมครับ
ทุรคม
คำว่านาส้างเหัล็กนี่
จ่งใดจั่งมาได้เมือง บ้านนาส้างเหล็กค่ะ
โอ้ลืมบอกถึงคือพ่อก่อนคำ
เจาะจง ค่ะ
วรรณกิจ
นักเขียน
นักเขียนซึ่งเป็นเพื่อนของเฮานี่ครับ
ยอดนักเขียน สปป. ลาวเนาะ
เราเป็นผู้ติดต่อโรงเรียนให้แล้วก็อำนวยความสะดวกให้ทุกอย่างขอขอบใจหลายๆเด้อพ่อก่อนคำ ครับ
เพิ่นก็เห็นว่าโรงเรียนนี้ มีครูผู้เดียว เป็นเทิงครูใหญ่ เป็นเทิง
ทุกอย่างอยู่ในหันครับ
ทุกอย่างภารโรง
ผ่านโลกก็อยู่หันคือ
เทิงสอน
เพลง ประเทศไทยเฮาฮ้องนั่นแหละ
แม่นค่ะ คือผู้หญิงผู้เดียว
<laughs> เดี๋ยวฟังเบิ่งเด็กน้อยเขาฮ้องเพลงประจำชาติของเขาเนาะ
ค่ะ
บ่แม่นเพลงชาติเด้เพลงประจำชาติที่เขาสอนให้เด็กน้อย ความให้ชาติ
ขอโทษค่ะ
พอเห็นเด็กน้อยแล้วมีความสุขจังได ใสบริสุทธิ์บ่ ครับหลังจากนั้นเฮาก็เลยอำลาอาจารย์มณีวรรณกับ
เด็กน้อย
ชาวบ้านเด็กน้อยนะครับเดินทางไปเบิ่งความงดงามของ
จ้ะ เขื่อนน้ำงึม
เขื่อนน้ำงึมเพื่อที่สิไปกินข้าวเที่ยงอยู่หั่น
ค่ะ
ครับ
โอ้ แซ่บหลายค่ะเนาะ กินต้มปลาอยู่ริมเขื่อนน้ำงึมค่ะ
แม่น
เป็น อาหารเที่ยงที่ ประทับใจ
แม่น
ค่ะ
กินข้าวกินน้ำแล้วก็ออกมาถ่ายรูปเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ไปเที่ยวนี้บ่ได้ลงเรือ
คุณพี่อรุณศรี ค่ะ บ่ได้ลงเรือ
เพราะว่าเรามีเป้าหมายข้างหน้าอยู่
ค่ะ น้องแขก บ่แม่นข้าราชการบำนาญแต่ก็
ไปร่วม
ไปนำกันเป็นเครือข่ายเรา
ครับไปร่วมครับ
อันนี้น้องรัก
ท่านเกษียณตัวตอนนั้น
ค่ะ อากาศช่วงนั้นก็อากาศร้อนเนาะค่ะเนาะ
ประมาณเดือนมิถุนาที่เราไป
ค่ะ แดดร้อนจักหน่อย
อากาศร้อนไปถึงวังเวียงมันก็มีร้อนจักหน่อยนะครับ
ค่ะนี่ก็ถ่ายภาพกับน้องพันนี่กับพี่อรุณศรี
ผมดกเกือบปกไหล่
นี่ก็ครูของท่านเลขาชมรม
ปัจจุบันก็จะถามว่าตอนนั้นพระท่านเป็นเลขาเลย
<laughs> ติค่ะ
เป็นนายทะเบียน
ค่ะ
ผมไปไหนถามแบบนี้
<laughs> นี่ก็ข้างหลังก็เป็นภาพของอ่างเก็บน้ำเขื่อนน้ำงึมแม่นบ่ค่ะ
ครับแม่ เราได้ไปล่องเรืออยู่หลายเทื่ออยู่ใน น้ำงึมก็จะเอาภาพสวยๆภาพกิจกรรมมาให้เบิ่งคาดว่าจะอีกสักระยะหนึ่งระยะนี้ก็ยังบ่ทันจะเว้าถึงน้ำงึมปานใดนะครับ
พี่สมชายค่ะ
ท่าน สมชายกุลหงษ์ครับ
กับภรรยาเพิ่น
เพื่อนฮักเพื่อนแพง
น้องรัก <laughs>
อันนี้ก็เป็นน้องไก่เนาะ
น้องไก่ผู้งามหลายไก่เป็นตาฮักไก่ลาวสาวลาวผู้งาม
อันนี้มันผู้ใดผู้นี้
อันนี้
คนบ้านเฮา
ทรงคุ้นๆหน้าค่ะประนิดค่ะประนิด
ยังห้อยอยู่มันคือเนื้อฟานแท้
แม่นค่ะ
ในที่สุดเราก็ไปถึงวังเวียง
ค่ะเข้าที่พัก
เรียบร้อยเข้าที่พักนะครับ
โรงแรมทวีทรัพย์
กิจกรรมอยู่วังเวียงก็มีหลายอย่างตามที่เราเคยนำเสนอแล้วพอคลิปนี้ก็เลยว่าเอามานำเสนออีกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เอาถ่ายนำเสนอให้เห็นถึงภาพบรรยากาศของวังเวียง
คลิปนี้เราได้ขึ้นเขาถ้ำจังค่ะ
นิดนึง เขาทำจังที
ขึ้นถ้ำจังค่ะได้เขาขึ้น
อ๋อ เอาสิบ่ได้เฮ็ดคลิป
ถ้ำจัง
ทำจัง
โอ้ต้องเฮ็ดตัวค่ะเพราะว่าถ้ำจังนี่เป็นถ้ำที่งามที่สุด
ต้องเฮ็ดเนาะ
ที่เคยเห็นมาค่ะงามอัศจรรย์เลยค่ะอันนี้คือเป็นภาพที่ถ่ายจาก
ครับ
ระเบียงโรงแรมเนาะค่ะเนาะ
แม่น
ก็สิเห็นตัวเมืองวังเวียง
ก็คงจะจบด้วยเครดิตตอนท้ายของ VTR อยู่ประมาณนี้ละเนาะ
ค่ะ
เอาทั้งสองก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีก่อนนะครับ อำลากันไปก่อน
ค่ะ
เพื่อที่จะได้เจอกันอีกในคลิปต่อไปเนาะ
ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนในสนับสนุนให้เกิดกิจกรรมดีๆ แบบนี้ขึ้นมา
แม่น หลายๆ ท่านซึ่งบ่สามารถจะเอ่ยนามได้ทุกๆ ท่านเนาะ
ค่ะ